สวัสดีค่ะทุกๆคนวิดีโอนี้พี่ติ๊กมีสูตรทำสลัดแตงกวาแบบอร่อยๆมาฝากค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ติ๊กไม่พูดมากแล้วเนาะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเตรียมแตงกวา 300 กรัมค่ะ เมื่อมีแตงกวาแล้วให้เอาแตงกวาใส่ลงไปในชามผสม ใส่กระเทียมสับ 1 ช้อนชาตำลงไปค่ะ ใส่พริกป่นเกาหลีประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ และเราก็ใส่เต้าเจี้ยว 1 ช้อนชาค่ะ ใส่พริกแกงเกาหลีประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ใส่หอมแขกครึ่งหัว ใส่ซอสถั่วเหลืองประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันงาประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมจนเข้ากันค่ะ พี่ติ๊กว่านะสลัดมันดูแห้งๆไปค่ะ พี่ติ๊กก็เลยใส่น้ำลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พอใส่น้ำลงไปแล้วพี่ติ๊กก็ต้องคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็อย่าลืมชิมรสให้ถูกใจนะคะ สำหรับพี่ติ๊กนะพี่ติ๊กคิดว่าสลัดวันนี้มันยังไม่เค็มค่ะพี่ติ๊กก็เลยใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่รสดีเพิ่มไปอีกนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้สลัดแตงกวาอร่อยๆของพี่ติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาจัดการตักสลัดใส่จานหรือใส่ถ้วยแบบพี่ติ๊กก็ได้ค่ะ มาดูกันใกล้ๆค่ะว่าสลัดแตงกวาของพี่ติ๊กวันนี้น่ากินไหม พี่ติ๊กว่านะตอนนี้พี่ติ๊กทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ พี่ติ๊กต้องขออนุญาตทุกคนชิมสลัดแตงกวาก่อนนะคะ อร่อยมากค่ะ